สวัสดีครับผม ผมโอมจาก Channel Thai Shooting Training and Review นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง Unboxing นะครับ เป็นปืนใหม่จากค่าย Smith and Wesson นะครับ เป็นตัว M and P สิบห้า สองสอง นะครับ ตัวใหม่เลย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า เสื้อก็เป็นเสื้อจากร้านผมนะครับ สนับสนุนด้วยร้านผมเอง ถุงมือ กางเกง เสื้อนะครับ สนับสนุนในร้านผมเอง ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า กางเกงก็ ไอ เอ็กซ์ เซเว่น ก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ สามารถใส่โทรศัพท์เล็กๆได้ด้วย ใส่มีดพกได้นะครับ ก็มาแกะกล่องเลยดีกว่า เราก็พยายามจะทำให้กล่องข้างในไม่มีรอย หรือมีรอยน้อยที่สุดนะครับ ก็คือถ้าเกิดเวลาขายก็มีกล่องก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็แกะระมัดระวังนิดนึงทีละนิดดีกว่า เดี๋ยวกล่องเสียหายนะครับ ถ้ากล่องสมบูรณ์เวลาขายก็อาจจะทำให้ราคาดีขึ้นได้บ้างนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ตรา Smith M&P สิบห้า สองสอง นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สองสอง นะครับ ขนาด สองสอง แอล อาร์ ปืนลูกกรดธรรมดานะครับ แต่เป็นทรงหุ่นสงครามมาข้างในก็จะมี ก็เขาก็จะแถมน้ำมันล้างปืนนะครับ ผ้าแส้ทำความสะอาดนะครับ แส้ทำความสะอาด ก็ในตัวปืนก็จะแถมแม็กมาให้แค่แม็กเดียวนะครับ ตัวนี้ผมซื้อแม็กเพิ่มนะครับ ซื้อแม็กเพิ่มเอา เรามาดูตัวปืนดีกว่า MOE SL Flat Dark Earth นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะมีสองสีนะครับ เป็นสีดำสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสี Flat Dark Earth นะครับ MOE SL นี่ครับ พันท้าย SL ก็จะยืดหดได้ นี่ถอดได้นะครับ grip มือเปลี่ยน grip มือแล้วก็มี handguard ตรงนี้ก็ มีตรงนี้ด้วยมีที่จับด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนหน้าส่วนหลังนะครับ พับได้ ตอนนี้ก็ปืนก็เคลียร์นะครับจะมีตัวไม่มีแม็กตอนนี้ไม่มีแม็กแล้วก็จะมีตัวกั้นลูกเลื่อนนะครับตอนนี้ปืนเคลียร์นะครับ ปืนก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สีสวยอะไรทีเดียว ผมเลือกไปตัว Flat Dark Earth ข้างในก็จะมี หนังสือแนะนำนะครับ เป็นโบชัว ของ Smith and Wesson แล้วก็มีกุญแจกุญแจล็อกนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ตัวนี้นะครับ คู่มือการใช้งาน ถอดประกอบอะไรยังไงก็ดูเลยครับ แล้วก็มี membership นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรง เอ อาร์ สิบห้า นะครับ ลอกเลียนแบบตัว ห้าห้าหก มานะครับ ก็สามารถค้างโบได้ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซี เอ็ม เอ็ม จี ก็ที่จะมี ตัวปิดโบ ถามว่าทำไมผมไม่เอา ซี เอ็ม เอ็ม จี เพราะว่าตอนนี้ตลาด ซี เอ็ม เอ็ม จี นะครับ โอ้ราคาขึ้นจนปั่นราคาขึ้นกันจนผมไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวจริงๆผมหาไม่ได้ตัวที่ราคาเป็นธรรมครับราคามีแต่ตัวที่ราคาปั่นขึ้นไปสูงมากครับ ไม่ไหวครับผมก็เลยเลือกตัวนี้เลยแล้วกันเป็น Smith and Wesson แต่งมาพร้อมเลย ใส่ดอทใส่กล้อง ใส่สโคปจบเลย แต่ยังไงผมก็ ต้องแต่งต่ออยู่แล้ว สมิธน่าจะทำสองสองให้มันมีฝาปิด เพื่อความสวยงามบ้างก็ดีนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นแค่คลิป unboxing หรือว่าแกะกล่องเท่านั้นนะครับ ก็จะดูรีวิวแบบเต็มๆก็ คลิปถัดๆไปนะครับขอ แต่คลิปต่อไปนี้จะเป็น คลิป run run in ปืนนะครับ พอ run in ปืนสักพักไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วผมค่อยตั้งศูนย์ตั้งดอทตั้ง ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่งครับผม ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปถัดไปเป็น เอาลูกชายใหม่ไป run in นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยทีเดียว โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ